โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำยังไงให้คนปฏิบัติกับเราเหมือนเป็นคนสำคัญ เคยไหมครับที่ว่าคุณรู้สึกว่าคนอื่นเขาไม่ให้เกียรติเราเลย เคยไหมครับที่ว่ารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเรารู้สึกตัวเราเองเนี่ยรู้สึกมันเป็นคนตัวเล็กเราไม่ค่อยกล้า เราเจอคนที่แบบว่าดูแบบสำคัญกว่าเราดูแบบเป็นคนดังหรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งใช่ไหมแล้วเราก็รู้สึกแบบตัวเล็ก แล้วเราก็แบบว่าหมดแรงเจอได้เขาก็ทำเป็นพี่น้องพี่ต้องพี่น้องพี่เทาอะไรสักอย่าง ผมจะบอกให้เลยนะว่า คนเขา อย่างแรกเลยเนี่ย เวลาคุณทำแบบนั้น เวลาคุณทำเป็นคนตัวเล็ก เวลาคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่มั่นใจเนี่ย คนอื่นเขาก็คิดกับคุณแบบนั้นเหมือนกัน คนอื่นเขาก็จะไม่ให้เกียรติคุณเหมือนกัน คนที่สำคัญเขาก็จะแบบนั้นเหมือนกัน ตัวผมเองเคยเป็นตอนสมัยที่อยู่เมืองนอกนะครับ เจอแบบคนที่แบบเป็นฮีโร่ของเราแบบ คนที่แบบว่าเราเคยเห็นเขาเต็มปกซีดีอ่ะคนแบบคนเห็นปกซีดีเต็มไปหมดแล้วเขาเป็นแบบเป็นเรียกว่าเป็นพระเจ้าของเราเลยในวงการ conductor เนี่ยพอผมเจอเขาเนี่ยพูดอะไรไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ทำตัวเหมือนคนแบบไม่มีความสำคัญอะไรอีกแล้วนะครับ พอเราทำตัวแบบนั้น เราก็เลยไม่มี ในสายตาเขาเนี่ยเราก็เป็นคนไม่มีค่า เขาก็ไม่ชวนเราทำโปรเจกต์อะไร เขาก็ไม่อยากคุยกับเรา เพราะเราเป็นคนเหมือนเป็นคนเวลาคนที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเองก็คือเออสงสัยคนนั้นไม่มีของมั่งอะไรเงี้ยเขาไม่อยากยุ่งกับคุณใช่ไหมเคยเป็นไหมวันนี้เนี่ยจะมาให้เคล็ดลับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับ แล้วคนที่จะมา เป็นตัวอย่างในเรื่องนี้นะครับ คือผมเคยสอนไปนะครับ แต่ว่าบางทีถ้าสอนด้วยตัวอย่างเนี่ยบางทีมันได้ผลมากกว่า เดี๋ยวเอาตัวอย่างผมสอนไปปั๊บเขาเอาไปทำเขาได้ผลลัพธ์ในชีวิตจริง ๆ แล้ว เอามาแบ่งปัน เดี๋ยวเชิญเข้ามาเลยมาน้องขจีเข้ามาเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
ขจีนะคะขจีนามวัดค่ะเป็น
อืม
detail ยาค่ะ
อืมขจีไปเข้าคอร์สไหนผมของผม
สั่งจิตปิดการขายค่ะแล้วก็เรียน
อืม
box set Grand box set นะคะ content marketing ด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
เซอร์สันจิตปิดการขาย เพราะจริงๆตัวเองเป็นคนเป็นนักขายอยู่แล้วไป detail ยาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
อ่ะเรื่องที่อยากจะแบ่งปันให้เขาเกี่ยวกับเรื่องเนี้ยที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังคืออะไร
ค่ะ ก็คือว่าเรื่องของการที่คนอื่นปฏิบัติต่อเรายังไงใช่ไหมคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอะวาง
อืม
positioning ตัวเองยังไงนะคะอย่างจีทำงานเนี่ยค่ะจีก็เป็น
ใช่ใช่
detail ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคนที่เราจะต้องติดต่อด้วยมากที่สุดก็คือคุณหมอใช่ไหมคะปกติแล้วเนี่ยหมอเนี่ยเราทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นอาชีพที่เป็นเบอร์หนึ่งอะเนาะในสายอาชีพอะนะคะของประเทศได้รับคือเป็นอาชีพที่มีเกียรติและได้รับการยอมรับทีนี้เนี่ย
อืมอืม อืม
detail ยาเนี่ยเวลาที่เราเข้าหาหมอเนี่ยมันเหมือนกับว่า positioning เขาว่าจะสูงกว่าแล้วเราเป็นแบบนี้มันก็เลยจะทำให้เหมือนกับภาพลักษณ์ของการเป็น
อืม
detail ยาเหมือนเราจะต้องไป พี่นอกพี่เทาอย่างที่อาจารย์บอกไปแบบหมอบคลานไปยอมมากบางทีคุณหมอเนี่ยบางทีก็
อืม
disturb เราในเวลาส่วนตัวหรือว่าบางทีเราต้องไปบริการแม้กระทั่งลูกหรือภรรยาของคุณหมอนะคะแต่ว่าพอหลังจากที่จีได้มาเรียนเนี่ยก็คืออาจารย์เนี่ยสอนให้เราเนี่ยเหมือนกับเราทุกคนเนี่ยเท่ากันนะคะทุกคนมีคุณค่าทุกคนเป็น
อืม อืมอืม อืม
mini god นะคะแบบที่อาจารย์บอกทีนี้เนี่ยเราจะเป็นยังไงเนี่ยมันอยู่ในการที่การเรา
อืม
positioning ตัวเราเราสื่อสารออกไปในโลกยังไงเราก็จะได้รับการตอบรับแบบนั้นนะคะ
อืมอืม อืมอืม
ก็คือว่าจีเนี่ยเวลาที่จีเข้าหาคุณหมอเนี่ยก็คือเราไม่ได้เราให้เกียรติอ่อนน้อมเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราวาง positioning แบบเท่ากันก็คือว่าเวลาที่เราไป
ใช่แล้ว
present product ให้หมอเนี่ยเราไม่ได้มองว่าเราเป็นผู้ขายแต่เรามองว่าเราเป็นคนที่เอาสินค้าดีๆไปให้ซึ่งมันไม่ได้เป็นเหมือนกับเราว่าเราต่ำกว่าหรือเขาสูงกว่ามันเท่ากันอ่ะมัน
อืม ใช่ อืม
win-win เพราะว่าการที่จีนำยาหรือ
อืมอืม
product ที่ดีไปให้กับแพทย์เนี่ย
อืม
แพทย์เขาก็จะได้รับ product ที่ดีนั้นในการรักษาคนไข้นะคะพอเขาเหมือนรักษาคนไข้หายหมอก็จะได้รับชื่อเสียงที่ดีด้วยว่าเฮ้ยนี่ไงยาดีคนไข้ก็เลยหายเพราะฉะนั้นมันเป็นเขาเรียกแหละสถานการณ์ที่
อืม อืม
win-win situation นะคะคือได้ทั้งสองฝ่ายค่ะ
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วแล้วคุณจะอยู่ในตำแหน่งต่ำกว่า ก็เวลาคุณคิดกับอย่างนั้นกับคุณเอง
ใช
เวลาคุณคิดกับตัวเองแบบนั้นหรือว่าเวลาคุณมีของที่ไม่ค่อยดีแล้วพยายามจะไปยัดเยียดซึ่งผมก็ไม่แนะนำอยู่แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่ขายของดีอยู่แล้วขายของที่คุณ believe อยู่แล้วแล้วเวลาขายของที่คุณ
่ อืม อืม ค่ะ ใช่
believe
อืม
ขายของที่คุณเชื่อคุณไม่จำเป็นต้องไปง้อใครอ่ะ
ใช่
ผมมันก็ว่าเนี่ยมีของดีมาแนะนำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะรู้สึก
ใช่ไหมเราไม่ใช่แบบยิงพยองอะไรแต่ว่า
ค่ะ
เราอยู่ในตำแหน่งเท่ากันใช่ไหมเรามาช่วยเขามากกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ ถูกใช่ค่ะใช่แล้วก็การที่พอจีเอายาดีอย่างที่อาจารย์เพิ่งพูดในคลิปก่อนว่าเราขายยาดีๆหรือ
ใช่ไหม
product ดีให้คุณหมอหมอยังมาขอบคุณเราอีกอ่ะเป็นการทำบุญอาจารย์บอกว่ามันคือการทำบุญ
อืม ใช่แล้ว อืม <laughs> ใช่แล้ว
จริงค่ะเพราะว่านอกจากคนไข้อ่ะเขาเคยเหมือนรักษามา
ใช่แล้ว
2-3 เดือนแล้วเขาไม่หายแล้วเขามาเจอ product ของเราแล้วมัน
อืม
solve ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นอ่ะ
อืม
มันทำให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้นอ่ะเราได้บุญจริงๆนะคะแล้วเราจะรู้สึกว่าแน่ใจว่าเราได้ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นจริงๆค่ะใช่
อืม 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 อืมโอเค
ใช่
ผมจะบอกสรุปให้เลยเลยว่าสำหรับหลายคนที่มีปัญหาเรื่องการขายบางคนนี่แบบว่า ไม่อยากเรียกว่าตัวเองเป็นนักขายไม่อยากจะ ไม่ชอบคำนี้คือผมก็เคยเป็นนะไม่ชอบเป็นศิลปินอะศิลปินมันไม่ชอบหรอกคำนี้แล้วอย่ามาเรียกว่าฉันนักขายฉันไม่ชอบขายของใครแต่ว่าผมจะบอกเลยว่าไม่ต้องเรียกถ้าไม่ชอบคำนั้นก็เปลี่ยนคำซะไม่ต้องใช้คำนั้นแต่ใช้คำว่ารับใช้ก็ได้นะครับใช้คำว่ารับใช้ผู้อื่นนะครับเพราะจริงๆแล้วการเป็นคนขายของให้คุณคุณก็คือการรับใช้คนอย่างหนึ่งแล้วเขาก็จะมาขอบคุณคุณแล้วคุณก็รวยขึ้นแหมมันช่างดีอะไรเช่นนี้นะครับแต่
อืม อืม ค่ะ perfect ค่ะ
<laughs> นี่คนนี้ก็รวยขึ้นแล้วมาเรียนกับพี่ก็รวยขึ้นรวยขึ้นใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้ยังเป็นพนักงานประจำอยู่นะคะแต่ว่าคือเป็น top sales แล้วก็พอสิ้นปีมันจะมีเรื่องการ
อืม
rotate การโยกย้ายอะ
อืม
แน่นอนว่าถ้าบริษัทอาจารย์เคยพูดใน
อืม
เกี่ยวกับงานประจำทำอย่างไรให้รุ่งแผ่น
อืม
audio CD อาจารย์บอกว่า ถ้าเกิดว่าที่เนี่ยไม่เห็นคุณค่าเราอะจะต้องมีที่อื่นที่เห็นนะคะแต่ว่าตอนนี้อาจารย์เนี่ยให้สร้างตัวตนละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปก้าวเหนือการทำงานประจำงาน
ใช่แล้ว อืมใช่
routine job ละเราก็จะไปเป็น business owner ในอนาคตค่ะ
อืมอืม ใช่แล้ว เยี่ยมเยี่ยม
ค่ะ
โอเคถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะครับผมบอกเลยคอร์สสั่งจิตปิดการขายเนี่ย มันทำให้คนอื่นให้คู่แข่งคุณปิดกิจการมาเยอะแล้วนะครับ <laughs>
ใช่ใช่
มันจะทำให้คู่แข่งของคุณเนี่ยปิดกิจการไปเลยเพราะคู่แข่งคุณจะสู้คุณไม่ได้ถ้าคุณเข้าใจสั่งจิตปิดการขายนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
ที่ขจีมาเรียนเป็น super VIP ด้วยเขามาเรียนแบบ
ใช่ค่ะ
ดูผมอัดแล้วก็เรียนในชั้นเรียนเล็กๆของเราเลยครับ
อัดแน่น หัวเข่าชนกันกับอาจารย์เลยค่ะรับพลังแบบนอนไม่หลับค่ะอาจารย์สั่งว่าภายในเที่ยงคืนนะต้องไปทำเลยนะถ้าไม่ทำนะไม่ต้องมาเรียนอาจารย์บอกไม่ให้มาเรียนอีกนะคะ
เออ เออ
ต้องทำค่ะตรวจการบ้านใช่ค่ะตรวจการบ้านค่ะ
มีการไม่ให้มาเรียนอีกด้วย โอเคถ้าใครสนใจคอร์สนี้นะครับ ตอนนี้มีผมไม่ได้สอนอีกแล้วนะครับ แต่ว่ามีเป็น เรียนออนไลน์ได้ มี2 option 2 ทางเลือกนะครับ 1 เรียนออนไลน์นะครับ เรียกว่า iSeminar นะครับ ไปที่ bandit.org/iseminar ก็ลงได้เลย หรือไม่ก็ inbox เข้ามาได้นะครับ หรือไม่inbox เข้ามาก็พนักงานผมตอบทุกคนนะครับ ทีมงานผมตอบทุกคนว่าจะลงคอร์สนี้ก็สามารถตอนถ้าใครดูคลิปนี้ก็มีราคาพิเศษนะครับถามที่ พนักงานได้เลยนะครับ ถ้าใครดูคลิปนี้สามารถได้ราคาพิเศษนะครับ บอกพนักงานได้เขาจะจัดการให้นะครับ แล้วก็ข้อ 2 หรือคุณสามารถเลือกเป็น option แบบ Grand Box Set คือเอาไปฟังที่บ้านเลยเป็นกล่องใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ กล่องใหญ่แบบมหาศาลดีๆแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถ <laughs> คนที่อุตส่าห์ช่วยอุตส่าห์ช่วย
เชียร์ค่ะ มันเลิศจริงค่ะ
นี่ แต่ว่าในนี้ยังไม่มีซีดี
เนาะ
นี่เป็นแบบ mock up นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าข้างในจะมี 12 ซีดี เป็น DVD คือเป็นดูภาพได้ด้วยนะครับ ดูภาพหล่อรูหน้าหล่อๆ
ค่ะ พลังรับรองพลังกระแทกตาจริงๆค่ะกินข้าวอยู่นี่ช้อนต้องตกอะค่ะพลังอาจารย์เขา
น้ำ ลายนี่แบบว่า
กระเด็นค่ะกระเซ็นจริงค่ะคือถ้านั่งหน้าสุดเนี่ยนะคะถ้าน้ำลายกระเด็นโดนหน้านี่คือได้รับน้ำมนต์ค่ะได้รับพลังค่ะจริงค่ะ
โอเค ก็สามารถ ได้สองทางนะครับจริงๆจริงๆปกอันนี้เอาสั่งจิตเป็นการขายปกยังไม่มาก็เลยเอาปกอันอื่นก่อน คืออันนี้เป็นสั่งจิตผู้อื่นนะครับ ก็เป็นอีกคอร์สหนึ่งในซีรีส์สั่งจิตซึ่งมี3อันนะครับแต่ว่าให้ดูรูปร่างหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับเป็น Grand Box Set มันใหญ่มาก มันมีคำว่า Grand นี่มันต้องใหญ่อยู่แล้ว แล้วก็เป็น DVD ดูได้มันน่าจะประมาณ4น่าจะประมาณ 8 ชั่วโมงเลยสักอย่างนึงจำไม่ได้แล้วโอเค
ค่ะ
ผมบอกได้เลยคอร์สนี้มันเจ๋งมากๆขจีได้ไปประโยคเด็ดอันหนึ่งเปลี่ยนชีวิตเลยไว้คลิปหน้ามาเล่าให้ฟังว่าเป็นประโยคเด็ดอะไร
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้พรทุกคนรักกันเยอะเป็นแสงสว่างให้กับประเทศไทยนะครับ
ได้ค่ะโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ